สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันอีกครั้งในรายการเจาะใจครับเจาะใจวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำอาหารนะครับยิ่งช่วงนี้อยู่ในช่วงโควิดผมเชื่อว่าหลายๆคนหลายๆครอบครัวอยากจะได้เริ่มฝึกทำอาหารหรือว่าเมนูที่ทำอยู่มันก็ชักซ้ำๆอยากจะมีเมนูใหม่ๆมาทำให้มีกิจกรรมมีความสัมพันธ์ที่ดีเกิดขึ้นในครอบครัวรายการเจาะใจก็เลยนึกถึงผู้ชายคนนี้ครับผู้ชายที่ไม่ได้เรียนจบทางด้านการทำอาหารแต่เป็นคนทำอาหารในเพจชื่อดังที่ชื่อว่าศุภชัย เสมอมิตรโหน่งโชว์เป็นการสอนทำอาหารแบบไม่ยากเกินไปไม่พิสดารเกินไปแต่อร่อยและด้วยความตั้งใจของเขาที่ว่าการแบ่งปันสูตรอาหารคือการแบ่งปันความสุขให้กับคนทุกคนครับ
แครอทหอมใหญ่ใส่เลย วันนี้เดี๋ยวก็จะทำสูตร ต้มตากทอด ข้าวยำปลากระพง ย่างเกลือ
รายการเจาะใจขอต้อนรับคุณโหน่งศุภชัย เสมอมิตรครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้ดูแบบใจดียิ้มง่าย
ครับผม
แต่ ในตอนสอนไม่ใช่อย่างนั้น
ก็แต่ตอนสอนต้องขึงขังครับผมต้องขึงขัง
เป็นสไตล์ของตัวเอง
ใช่ครับบุคลิกนี้มันเป็นตอนทำงานอยู่แล้ว
งานอะไรต้องเป็นบุคลิกแบบขึงขัง
เป็นโฟร์แมนก่อสร้างครับผม
ไม่ต้องดูแลลูกน้อง
สั่ งลูกน้องครับผมคนงานครับมีทั้งคนแก่คนเฒ่าแล้วก็พวกเซียนเมาอะไรอย่างเงี้ยเราจะเดี๋ยว
เกเรดื้อๆ
เดี๋ยวทำนี่หน่อยครับเดี๋ยวไปทำนี่หน่อยนะครับอะไรเงี้ย
มันจะไม่ได้
ไม่ได้ครับต้องเดี๋ยวไปตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวต่อเลยเดี๋ยวไอ้หลังนี้ต่อ
<laughs> นึกภาพออก
ครับผมครับผม
การจะบอกให้เขาทำต้องขึงขังให้ชัดเจน
ใช่ครับใช่
แล้วเขาจะได้งานที่ดี
ครับผม
คุณจบด้านก่อสร้างมาเลยใช่ไหม
ใช่ครับจบปวสก่อสร้าง
แสดงว่าเป็นความบังเอิญที่เกิดเพจนี้ขึ้นมาได้กลายเป็นนักทำอาหารเป็นเหมือนพ่อครัวอะไรเงี้ย
ครับผม
เพจนี้มีคนติดตามประมาณเท่าไหร่ครับตอนนี้
ตอนนี้มีคนติดตามอยู่ประมาณ2.7 ล้านครับผม
โอ้โห
2,700,000
ตอนนี้เป็น 2,701,000 แล้วเพราะผมก่อนมาทำรายการผมก็ตามคุณแล้วนะ
ครับผมครับผมครับ
<laughs> เพิ่มขึ้นไปลูกผมชอบมากบอกว่าเขาเหมือนครูฝึกรด
ครับ
<laughs> โอเคนี่คือเรื่องราวของคนธรรมดาที่กลายเป็นคนสอนทำอาหารมาเป็นเวลา
ครับ 3 ปีครับ
เมนูจะหมดไหมครับ
ยังครับยังครับยัง
ยังได้อีกเยอะยังมีอีกเยอะ
ยังมีแบบพี่ทำไอ้นี่ให้หน่อย
อ๋อมีคนเสนอเมนูขึ้นมาด้วย
พี่ ใช่ครับใช่ครับ มีเมนูพิสดาร เมนูหนึ่งผมไม่เคยรู้จักเลย เจงโก ข้าวยำอาหารกะเหรี่ยงเอาไปเผยแพร่ให้หน่อย
อ๋อ
ผมบอกไม่รู้จักไม่รู้จัก
อ่า
เขาก็มีวิธีทำมีสูตรมาให้
อ่า
แล้วก็เอารูปมาให้ดู
อ๋อคุณต้องไปฝึกทำก่อนถ้าจะเป็นแบบนี้
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วค่อยมาสอน
ครับผม
อ๋อแล้วตกลงทำเป็นยัง
ก็ได้อยู่อร่อยอร่อยอร่อย
อ้าวเรียนจบด้านก่อสร้างมา
ครับผม
เดิมก็ต้องทำงานด้านนั้น
ใช่ครับก่อสร้าง
เล่าให้ฟังหน่อยครับแล้วมันไปเกี่ยวกับอาหารยังไงครับ
คือผมอยู่ไซต์ก่อสร้างทำถนนต้องอยู่แคมป์ก่อสร้างไม่ได้อยู่บ้านก็ไป
อ๋อที่เราเห็นเวลาแบบทางใหม่ถนนตัดใหม่ที่กำลังจะเกิดมันก็จะมีอาคารสังกะสีให้เจ้าหน้าที่และคนงานพักอยู่ในนั้น
ครับผม ใช่ ครับผม นั่นแหละครับ
อยู่กันเป็นเดือนเป็นอะไรอย่างนี้เลยเหรอ
อยู่โครงการก็ประมาณ2-3 ปีครับผม
โอ้โห
ครับ
แล้วกี่เดือนกลับบ้านที
กลับบ้านเฉพาะปีใหม่กับสงกรานต์
แค่นั้น
2 รอบใช่ครับ
โอ้นี่อาชีพเสียสละเหมือนกันนะ
ใช่
มันไม่ได้อยู่กับครอบครัวไงคุณมีภรรยามีลูกใช่ไหมลูกอยู่ในคลิปด้วย
มีครับมีครับมี ใช่ครับคนกินนักกินนะครับ
นักกินอ่ะคือลูกแล้วได้เจอเขาไหมตอนไปทำงานก่อสร้าง
ครับผมใช่ ไม่เจอก็อยู่บ้านครับเขาอยู่บ้านกับแม่เขา
แล้วคุณก็ไปเลยจังหวัดนี้
ใช่
2 ปีจังหวัดนี้อีกปีหนึ่ง
ครับ
ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆ
เป็นเวลากี่ปีครับ
20 ปีครับ
โอ้โห นอกจากเป็นคนคุมงานก่อสร้างแล้วคุณทำกับข้าวด้วยเหรอในนั้น
ครับ ก็บางทีเนี่ยแคมป์เนี่ยจะอยู่ไกลตลาด
ครับ
เราก็ต้องไปตลาดทีหนึ่งเราก็ต้องเอาซื้อ
ซื้อมาตุนไว้คือมันไม่ได้ไปได้บ่อยๆ
มาตุนไว้ ครับแล้วก็ ที่กันดารก็คือไม่มีพวกร้านอาหารตามสั่ง ร้านโต้รุ่งกลางคืนอะไรเงี้ยไม่มีอยู่แล้วครับเราต้องทำกินเอง
ครับ แล้วทำไมคุณทำเป็นครับ
ตอนเด็กๆแม่ใช้ให้ทำกับข้าวบ่อยๆครับผมก็ได้วิชามาจากแม่
ได้วิชามาจากคุณแม่
ครับผมก็ทอดปลา เอาไปให้แม่ดูบอกยังไม่เหลืองเอาไปทอดใหม่
อ่า
น้ำพริกครับตำบอกเมื่อยแล้วครับเอาไปให้แม่บอกยังไม่แหลกเอาไปตำอีก
อ่า เอาไปทำใหม่
ครับผม
ทั้งหมดสะสมมาเป็นความรู้
ครับ
พอมาอยู่ในแคมป์ปั๊บเรารับหน้าที่
ครับ
พ่อครัวประจำแคมป์ด้วย
อะไรอะไรไม่เข้าใจก็โทรไปหาแม่เหมือนเดิม
อ๋อ
อย่างเงี้ยครับ
20 ปี
20 ปีครับ
ทำกับข้าวมาในแคมป์
ใช่
มีแบบกำลังใจไหมประเภทว่าโอ้โหลูกพี่ทำอร่อยจังเลยอะลูกพี่เปิดร้านได้เลยนะมีไหม
มีครับมี โอ้โหอร่อยยิ่งกว่าในร้านอีก
อ่า
อย่างเงี้ยครับผม
อ่าก็เลยเราก็เลยยิ่งดีใจทำใหญ่เลย
ใช่ครับใช่ครับ
ก็ฝึกฝนมาเรื่อย
ฝึกครับถ้าเกิดไปเดินตามตลาดอย่างเงี้ย
ๆครับ
เจอวัตถุดิบที่มัน สดใหม่หรือว่ามันแปลกใหม่
อืม
เอามาเลยเอามาก่อนแล้วค่อย
หาว่าจะทำอะไรอีกที
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่ามันจะต้องหาเมนูที่มันให้มันหลากหลาย
อ๋อ อ่า
คนกินจะได้ไม่เบื่อไม่งั้นก็ผัดกะเพราผัดกะเพราอยู่ทุกวันอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ครับ
อ่า การเกิดเพจเกิดขึ้นยังไงครับ
ก็คือผมเนี่ยเปิด Facebook ส่วนตัวก่อนแล้วก็มีคนติดตามเป็นแสนแล้ว
มันมีได้ไงอ่ะ
ก็ทำอาหารถ่ายภาพอาหารจานบิ๊กบึ้มบิ๊กบึ้มอยู่เลยนะครับในแคมป์ก่อสร้างเนี่ยแหละครับ
แสดงว่าถ่ายมาสวย
ใส่สวยครับจานใหญ่
อ่าโอเค็
แล้วก แฟนคลับเขาก็อยากได้ วิธีทำสูตรทำเขาบอกว่าขอเป็นวิดีโอได้ไหม
ครับ มันเข้าใจง่ายกว่า
อยาก ใช่ครับอยากได้วิดีโอ อย่างเงี้ยครับ
แล้วไงครับ
ผมก็เลยไปเปิดเพจ
เอ๊ะแต่ตอนทำวิดีโอนี้มาอยู่กับลูกแล้วอ่ะ
ก็คือทำถนนนะครับมันก็ย้ายไปทั่วครับ
คุณคนจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดระยองครับผม
ระยองโอเค
ระยองครับแล้วผมก็ไปอยู่ไปทั่วครับแต่
คุณไปมากี่จังหวัดจำได้ไหมพูดมาสัก
ลพบุรีอยุธยาสิงห์บุรีอ่างทอง ลพบุรีแล้วก็ ที่ไปที่เขาค้อนะครับอยู่เขาค้อมา4 ปี แล้วพอหมดการเขาค้อปุ๊บเขาก็บอกว่าได้งานที่ระยอง ผมก็ดีใจ
ออกกลับมาบ้านเราเว้ย
แล้ว กลับมาบ้าน
20 ปีได้เวียนกลับมาทำถนนที่บ้าน
พอ ที่บ้านครับผม และทีนี้ มันยิ่งกว่าก็คือมันแถวบ้านเลยครับ
ใกล้บ้านด้วย
ไกลบ้านครับก็เลยไม่นอนแคมป์ก่อสร้างแล้วก็เลยมานอนบ้านเลย
ครับ พ่อแม่ลูกอยู่ครบหน้าแล้ว
อยู่ครบหน้า แล้วก็เลยที่ว่าแฟนคลับอยากจะให้เห็นเป็นวิดีโอ
ครับ
เราก็เลย นี่แหละครับแต่ก่อนมันก็ไม่มีคนถ่าย แล้วก็
หนึ่งไม่มีคนถ่าย
ไม่มีคนถ่ายแล้วก็ครัวไม่มาตรฐานเพราะเป็นครัวสังกะสีในแคมป์ก่อสร้าง
ไม่สวย
ไม่สวยแต่นี่พอมาอยู่บ้านเราก็มี ครัวมาตรฐาน แล้วก็ให้ลูกถ่ายเลย
เมนูแรกจำได้ไหมครับ
เมนูแรกก็คือ หมูทอดน้ำปลา
สูตรของครอบครัวของคุณแม่เลยไหม
มันไม่ใช่ครับมันเป็นสูตรของคนขี้เมาครับผม
<laughs>
ครับผมเพราะว่ามันคือแนวกับแกล้มแน่นอนครับผม
ใช่ในแคมป์ก่อสร้างเนี่ยค่อนข้างจะไปในทิศทางนั้น
จิ้มน้ำ <laughs>
คนชอบไหมครับ
คนชอบมากครับผม ติด
คืออันแรกปั๊บยอดเพิ่มเลย
ปังเลยครับ
คุณคิดว่ามันปังเพราะอะไรครับ
เทคนิคการทอดของผมก็คือเราจะบอกว่าอันนี้นะครับใส่เท่านี้เท่านี้แล้วก็น้ำมันไม่ระเบิด น้ำมันไม่ระเบิดผมก็ยืนอยู่ข้างๆกระทะนะครับ
คุณทำไงมันไม่กระเด็นครับ
ก็มันต้องน้ำมันต้องเยอะนิดหน่อยแล้วก็ไฟนี่อย่าไปไฟแรง รอให้น้ำมันร้อนแล้วก็ค่อยๆหย่อนหมูลงไป
ผมดูของคุณนะไข่เจียวทำไมไฟอ่อน ผมเคยเห็นแต่เขาไฟแรงน้ำมันต้องร้อนเอานิดนึงหยอดลงไปก่อนว่ามันร้อนแล้วของคุณเอาไฟอ่อนแล้วก็น้ำมันยังไม่ร้อน
ครับ เอาไฟอ่อน ไม่ต้องร้อนครับ
ลงไข่เจียวเลย
ลงไข่เจียวเลย
วิธีนี้ได้มาจากไหนครับ
ก็ติดตามมาจากใน YouTube ครับผม
อ๋อเหรอคือที่บ้านผมทำมาอีกอย่างเลยไฟแรงน้ำมันร้อนถึงจะเทไข่ลงไปกลับกัน
ผมก็ทำอย่างเงี้ยที่บ้านกินแล้วครับแล้วก็เมียผมบอกไม่ประทับใจ
เอาเหรอ
ไม่ทันกินครับ
อ๋อมันนาน
<laughs> มันนานครับมันนาน
เนี่ย มันนาน
แล้วก็มีช่วงรอคอแห้งก็ อย่างเงี้ยครับ ชาเขียว
<laughs> ชาเขียว ช่วงรอคอแห้ง
ครับผม
ตอนนี้คุณยังทำก่อสร้างไหม
ไม่ได้ทำเราออกมาแล้วครับ
กลายเป็นเขาเรียกอะไร นักผลิตรายการทำอาหารในโซเชียล
ได้ ครับผม
มันเกิดเป็นอาชีพได้ยังไงครับ
ตามเสียงเชียร์ของแฟนคลับว่าอยากเห็นคลิปอยากเห็นคลิป
ครับ
อ้าวได้
ได้
ทีนี้ว่า แนวของเราเนี่ยคือเป็นแนวแบบ ขึงขังแล้วก็อาจจะติดตลกนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับผมเราก็เลยแบบทำคลิปมันต้อง
ดูแล้วเพลินดี
ใช่ครับให้มันแบบเอ้ยได้ไปเลย นี่หนึ่งช้อน นะอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ที่เคยดูนะครับคุณโหน่งก็จะไม่มองอาหารที่ทำอยู่ต้องทำทำทำแล้วก็พูดไปเลยมองกล้องอย่างเดียว
ใช่ครับ
แล้วคุณจะรู้เหรือว่าคุณทำถูกอยู่อะ
เหลือบๆเอาครับเหลือบ <laughs> ใช่ครับแล้วก็ใส่แต่ว่าเราอยู่บ้านนะเราก็คัดก่อนอยู่แล้ว
แบบเหลือบแต่หลักๆจะพยายามมองกล้องอย่างเดียว อ๋อเรารู้อยู่แล้ว
คัดก่อนเสร็จแล้วก็ไอ้อันนี้มาแล้ว
อันไหนอยู่ไหนอันไหนอยู่
อันนี้มาแล้วเสร็จแล้วก็เอานะกดกดกดแล้วก็ใส่เลย
อ่า
แล้วก็คัดอีกทีนึงครับแล้วก็ไปหามาใหม่
อ่า ผมกำลังงงว่าแล้วคุณจะมองอะไรหยิบอะไรถูกวะ
<laughs> ครับผม
เราทำแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยคนดูชอบ
ไม่รู้นะครับว่าชอบไม่ชอบยังไงแต่ว่าเราต้องทำสไตล์นี้ต่อไปครับผม
อ่า
ก็มีคอมเมนต์มาจะเสียงดังทำไมจะตะโกนทำไม
อ่า
แล้วหลังๆไอ้ผ่านมาเนี่ยผมก็ไปดูคลิปเก่าๆผมก็ยังรำคาญตัวเองแล้วจะตะโกนทำไม
เขาบอกว่ามีไข่ด้วยพ่อค้าบอกมาอ่ะมีก็มี เอาปลาสลิดเนี่ยทอดก่อนใส่เลย ทอดเลย ต้มน้ำนะครับมะกรูดยังไม่ใส่นะครับใส่ทีหลังพูดไปงั้นเนี่ยพูดตามทรงก็จะเคี่ยวให้ไก่นุ่มครึ่งชั่วโมงใส่ ใบมะกรูดฉีกลงไปพริกขี้หนูตบไก่ต้มขมิ้นพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ
เราทำแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยคนดูชอบ
ไม่รู้นะครับว่าชอบไม่ชอบยังไงแต่ว่าเราต้องทำสไตล์นี้ต่อไปครับผม
อ่า
ก็มีคอมเมนต์มาจะเสียงดังทำไมจะตะโกนทำไม
อ่า
แล้วหลังๆไอ้ผ่านมาเนี่ยผมก็ไปดูคลิปเก่าๆผมก็ยังรำคาญตัวเองแล้วจะตะโกนทำไม
ตอนนี้ขึงขังอย่างเดียวไม่ต้องตะโกนละ
ครับผม
เริ่มเป็นอาชีพได้ไงครับหมายว่ามีรายได้เลี้ยงชีพแทนอาชีพปกติครับ
ก็มันทำไปมาๆก็จะมีสปอนเซอร์เข้า
กี่เดือนทำมากี่เดือนกี่ปี
ตอนนั้นก็ทำมาประมาณครึ่งปี
ความถี่ของการลงคลิปคือ
ทุกวันครับผม
วันละ1เมนู
วันละ1เมนูวันละ1คลิป
สปอนเซอร์เริ่มมา
เริ่ม
หมายถึงว่าเขาติดต่อมาเองเลย
เข้ามา ติดต่อมาเองครับผม
เป็นพวกอะไรเครื่องปรุงต่างๆน้ำปลาอะไรอย่างนี้ป่ะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ตอนนี้มีอยู่กี่สปอนเซอร์ครับ
จำไม่ได้นะครับ
เฮ้ยเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
เยอะครับ
ทุกอันที่เราเห็นในฉากคุณอะใช่หมดไหม
ใช่หมดครับ ไม่งั้นผมไม่เอามาตั้งครับพี่รู้เปล่าว่าสปอนเซอร์เจ้าแรกคืออะไร
อ๋อ ผมเดาว่าน้ำปลาหรืออะไรพวกนี้แหละ
ไม่ใช่ครับ
ซอสปรุงรส
ไม่ใช่ครับ
ข้าวอ่ะ
ไม่ใช่ครับ
ยอม
น้ำยาปลุกหนวด
จริงไหมเนี่ย
จริงครับ
อ๋อเรามีหนวด
ผมมีหนวดครับผมเคยไปโกนอยู่ครั้งหนึ่ง
มา
แล้วก็แฟนคลับบอกไม่อร่อย
ดูแล้วทำให้อร่อย
ตัวไม่อร่อยตัวปลอมไม่ทำไม่อร่อย
ต้องไว้มันเหมือนเดิม
ใช่ครับ
แล้วคิดว่ามันจะยั่งยืนไหมครับ อันเนี้ย
คิดว่าถ้าตราบใดยังมีโลกโซเชียลอยู่ผมก็ยังน่าจะอยู่ได้ครับผม ครับทำไม่ทัน
หาความรู้ในการถ่ายทำตัดต่อลงอะไรยังไงบ้างครับ
ทำเองครับผมศึกษาด้วยตัวเอง
ใช้ ห้องตัดอะไรไหม
ใช้มือถือครับผม
เครื่องเดียวถ่ายด้วย
เครื่องเดียว ถ่ายด้วยแล้วก็ตัดต่อด้วย
แล้วก็ลงด้วย
แล้วก็ อัปโหลดด้วย
ทำเงินให้คุณทุกวันนี้ถ้ารวมแล้วเป็นหลัก
เป็นล้านครับผม
เป็นล้านแล้ว ก็ฟังดูมีความสุขแล้วมีเวลาได้อยู่กับครอบครัวด้วย
ครับผม
แบ่งเวลาได้ด้วยตัวเอง
ตอนทำงานนี่โหแบ่งยากมากเลย
ทำไมยังไงอ่ะ
ก็ ตื่นเช้ามานี่ผมต้องตื่นตี 5:30
ครับ
ทำกับข้าวให้ลูกกินก่อน
ครับ
แล้วก็7 โมงไปส่งลูก
ครับ
เสร็จแล้วก็ไปทำงาน เลิกงาน5 โมงเย็น ก็ต้องไปรับลูกที่โรงเรียนกลับมาต้องไปจ่ายตลาดก่อน
อ๋อถ้ายังทำงานอยู่มันจะทำไม่ได้
ใช่กลับมาเนี่ย ผมก็ต้องมาล้างผักหั่นหมูหั่น
ภรรยาไง
ลูกสี่ครับผม
ทำไม
ก็เลี้ยงลูกครับผม
คือเราไม่สามารถใช้เขาทำสิ่งเหล่านี้ได้
ไม่ได้ครับผม
อ๋อ
ผมก็จะเสร็จงานถ่ายทำก็ประมาณสักทุ่มหนึ่งก็กว่าจะเสร็จก็ประมาณ3 ทุ่ม ทีนี้ก็พอหมดโครงการเราก็เลยลาออก
ครับ จากการวิเคราะห์ทำไมคนถึงชอบการทำเมนูการนำเสนอรายการของคุณครับ
ก็จะ การวิเคราะห์เนี่ยจะเป็นแบบแนวสไตล์แบบบ้านๆอาหารพื้นๆ หาวัตถุดิบนี่หาซื้อได้ตามตลาดสดทั่วไป
ครับ
แล้วก็ห้องครัวของผมก็ออกแนวแบบ บ้านๆครับรกๆหน่อย
มันดูธรรมดาดี
ใช่ครับแม่ผมบอกว่าเอาออกให้ดูสะอาดนะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่
ไม่ได้ครับเพราะว่าสะอาดเกินไปแฟนคลับรับไม่ได้
จริงว่า
<laughs> จริงจริง
อ๋อเหรอ
ใช่ไม่ใช่ไม่ธรรมชาติไม่บ้านๆไงครับ
คลิปไหนที่คิดว่ามีคนดูเยอะที่สุดครับ
ก็เป็นหมูทอดเบียร์
คิดว่าเพราะอะไรคนถึงชอบคลิปนี้ครับ
ผมว่าก็สไตล์เดิมๆครับคือเป็นอาหารแนวกับแกล้มแล้วก็ มันก็มีตอนใส่เบียร์นะครับก็ใส่เบียร์ก็
อีกแล้ว ครับ
ใส่ลงไปก็อย่าใส่มากครับผมเปลือง
แล้วก็เอาที่เหลือมากระดก
ใช่ครับ
ชาวบ้านชอบบอกว่ามันกันเองดี
กันเองครับกันเอง
เห็นบอกว่ามีรายได้จนสามารถเปิดร้านอาหารได้
ครับมันเป็นเหมือนกับว่าอยากจะให้แฟนคลับเนี่ยเขาเข้ามา ถึงตัวเราได้ง่ายขึ้น
ได้เหมือน meeting
ใช่ครับ
เหมือนแบบว่าฉันดูคลิป มาตั้งนานแล้วเหมือนรู้จักกันแต่ไม่เคยเจอเลยแล้วอยากกินอาหารฝีมือคุณโหน่งทำไงดี
ครับ ครับแล้วทีนี้คลิปผมก็จะดังพวกหมูกรอบ เขาก็เลยอยากจะมากินหมูกรอบอยากจะมา
ครับ
ถ่ายรูปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เลยเปิ
นานยังครับ
ดมาปีที่แล้วครับผม
เปิดที่
ที่ระยองนะครับ
ระยองบ้านเราเลย
ครับผม
กี่คูหากี่โต๊ะกี่อะไรไง
ก็เป็นตึก2ห้องครับผมประมาณ20โต๊ะ
ที่เราเองหรือเช่าเขา
เช่าเขาครับ
เช่าเขาประสบความสำเร็จไหมครับ
ประสบความสำเร็จดีมากครับผม
แล้วทำไมปิดครับ
ก็พอดีพิษโควิดก็เลยต้องปิด
เห็นบอกวันปิดก็ เสียหายอยู่พอสมควร
เสียหายหมูกรอบประมาณ100 โลครับผม
เกิดจากอะไรครับ
เราก็จะเตรียมไว้เพื่อจะเป็น
ตอนนั้นยังไม่ได้คิดจะปิดอะไรนะ
ยังครับมันใกล้แล้วนะครับเพราะว่า
มันมีโควิดเข้ามาแล้ว
มันมีโควิดแล้วก็ ร้านอื่นๆเนี่ยเขาก็เริ่มปิดกันแล้ว
ครับ
เราก็รู้ตัวว่าจะต้องโดนแน่แต่ว่าทีนี้มันมี งานเขาคิชกูฏ
ครับ
เขาก็ยังเปิดอยู่เขาก็ยังไม่ปิดและมันเป็นอาทิตย์สุดท้าย
ครับ หมายถึงร้านคุณเป็นทางผ่าน
ทางผ่าน
ของคนไปนมัสการที่เขาคิชกูฏ
ใช่ ครับและขากลับเนี่ยเขาส่วนใหญ่ปีที่แล้วคือจะมาคนเขาก็แวะมาที่ร้านผมเยอะมาก
ก่อนเขาปิดรอบนี้เตรียมหมูไว้เลย
เตรียมหมูไว้เลยครับ100 โล
100 โลหมักเหมือกอะไรให้เรียบร้อย
ครับผม ครับผมรอมาปุ๊บก็ทอดกรอบเลยครับ
ครับแล้ว
แล้วก็เขาก็ประกาศปิดเสาร์อาทิตย์นี้ปิดเดี๋ยวนี้ปิดวันนี้เลยครับผม
เสร็จเลย
ครับ
แล้วหมู100 โลไปทำไงครับ
หมู100 โลก็ทำแจกครับผม
นั่นคือที่มาของการปิดแล้วก็ปิดจนบัดนี้
ครับผม
แล้วจะเปิดไหมฮะสมมติโควิดหมดไปแล้ว
ยังไม่มีโปรแกรมครับทีมงานเนี่ยมันก็กระจายไปหมดแล้วที่ร้านผมเนี่ยมันต้องมือหมูกรอบอะครับเพราะว่าผมทำเนี่ยถ้าเกิดเสาร์ศุกร์เสาร์เนี่ยจะต้องวันละประมาณ80 โล
คือถ้าไม่มีคนช่วยจะเหนื่อยมาก
จะเหนื่อยครับเหนื่อย
เอางี้ครับเดี๋ยวเราจะให้ทำอาหารให้ดูให้ท่านผู้ชมได้รู้ว่าเป็นยังไงทำแบบสดๆในรายการ
ได้ครับได้ ได้ครับ
แต่ก่อนไปทำขอถามก่อนเผื่อคนอื่นเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้คนทำอะไรในโลกออนไลน์เยอะมาก
ครับ
ทั้งการแสดงทั้งโชว์ทั้งทำเมนูอาหารทั้งร้องเพลงทั้งอะไรมีคำแนะนำไหมครับว่าถ้าอยากประสบความสำเร็จควรจะต้องมีอะไรบ้างยังไง
ถ้าคิดแล้วก็ต้องทำเลยครับผมไม่ต้องรอ
หนึ่งอย่ารอ
ไม่ต้องรออย่างบาง
ตัวคุณก็ใช้วิธีนี้ไหม
ใช่ครับเพราะว่า ไม่ต้องไม่มีกล้องไม่มีคอม
อืม อืม
ผมก็มือถืออย่างเดียวเลยครับผม
อืม
ตัดต่อในมือถือแล้วก็อัปโหลดในมือถือเลยครับไม่ต้องรอไม่ต้องรอ
อืม อย่าไปหาข้ออ้างว่าเอ้ย
ไม่มีนู่นไม่มีนี่ครับผมแล้วก็ต้องมีความอดทนใจรัก
ไม่มีนู่นไม่มีนี่ รักในสิ่งที่ทำมากๆ
ใช่อย่างผมทำอาหารเนี่ยบางทีก็ทำผิดทำถูกก็ทำกินเองก็มี
อืม
ไม่ใช่ว่าทำแล้วก็ สวยงามทุกจานอย่างนั้นไม่ใช่นะครับ
ครับ
ไม่ใช่ก็ทำแล้วมันก็ไม่สวยงามไม่ประสบความสำเร็จถ่ายทำคลิปก็ ไม่เอาก็มี
ทำใหม่ก็มี
ทำใหม่ทำใหม่ทำใหม่
ยกเลิกไปเลยก็มี
ยกเลิกมีครับมี
คือต้องใจรักถ้าจะทำเพื่อแบบว่าเฮ้ยฝืนๆทำไปอย่าทำ
ครับผม ใช่ครับ
มีอะไรครับ
ก็คิด แตกต่าง
อืม
อย่าไปเหมือนใครเห็นใครเขาเปิดร้านกาแฟแล้วก็เปิดร้านกาแฟตามเขาอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เราต้องไม่เหมือนเขา
แล้วเปิดร้านก็ผัดกะเพราก็ผัดกะเพราตามเขาอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็อาจจะต้องแบบว่า กะเพราที่เขามีใช่ไหม โคตรกะเพรา อะไรเงี้ยกะเพราโคตรถาดอะไรอย่างเงี้ยให้มันเพิ่มความแตก
<laughs> เพราะถาดเขามีแล้ว
อะไรอย่างเงี้ยครับ
คืออ๋อต้องหาเอกลักษณ์ของตัวเอง
ใช่ครับใช่
ให้มีความแตกต่าง
ให้มีความแตกต่าง ของผมก็คือเสียงดังหน้านิ่ง
อืม
อย่างเงี้ยครับผม
โอเคแล้วก็อาหารอร่อยเพราะคุณทดลองหมดแล้ว
ก็ดูลูกชายผมแล้วกันครับ
<laughs> เขาทำเป็นไหมลูกอ่ะ
เป็นครับเป็น
ลูกจนโตแล้วนะเนี่ย
ครับเป็น
ฮะเขาก็ทำได้เหมือนกันใช่ไหม
ทำ เขาก็ทำมาดูคลิปผมแล้วเขาก็เป็นคนถ่ายเป็นช่างกล้องอยู่แล้วเขาก็ เลียนแบบอยู่ดี
ตอนคุณทำเนี่ยทั้งหมดลูกชายถ่าย
เป็นคนถ่าย
แล้วลูกชายจะออกมาตอนท้าย
ตอนท้ายเป็นคนชิม
เป็นคนทำงี้
ครับผม
แล้วตอนลูกชายจะทำงี้คุณเป็นคนถ่าย
ผมเป็นคนถ่าย
อุตสาหกรรมในครัวเรือน
ใช่ครับ
คุณจะเลือกเมนูอะไรครับทำในรายการเดี๋ยวนี้ครับดีๆดีๆนะถ้าไม่อร่อยผมบอกไม่อร่อยนะ
ข้าวผัดพริกเกลือ <laughs> ได้
<laughs> เป็นเมนูของชาวภาคตะวันออก
ใช่ครับใช่
นี่ผมไม่รู้จักไม่น่าจะไม่เคยกินด้วย
ครับแต่ทีนี้ผมเอามาผัดเพื่อให้มันแบบ หอมกลิ่นกระทะอีกทีหนึ่งครับผม
โอเคงั้นมาลองดูกันนะครับว่า จะอร่อยหรือไม่แล้วท่านผู้ชมดูไว้แล้วก็ไปลองทำกินเองด้วยที่บ้านได้เลยนะครับเอาละครับตอนนี้เราจะมาดูเมนูข้าวผัดพริกเกลือ
ได้ครับ ครับผม
อันนี้ไม่ถนัดใช่ไหมครับเพราะมันเรียบร้อย
อันนี้เรียบร้อยกันไปครับผม
<laughs> ปกติคุณจะบอกสูตรก่อนไหมว่าต้องมีส่วนผสมอะไรบ้างถึง
ไม่บอกครับผม
มาถึงทำเลยเหรอ
ทำเลยครับผม
วิธีการของคุณไม่ใช่ว่าเรามีกุ้งนะครับมีเกลือมีน้ำตาลมีน้ำไม่เอา
เสียเวลาครับผมเสียเวลาครับผมก็ตั้งกระทะใส่กันเลยครับผม
เสียเวลาทำเลย อ่ะมา
ขั้นตอนแรกก็ต้องตำน้ำพริกเกลือก่อนนะครับพริกเกลือก็จะเป็นน้ำจิ้มของทางภาคตะวันออก
ครับ
ก็จะมีกระเทียม แล้วก็
ไม่บอกด้วยว่าใส่เท่าไหร่
พริกขี้หนู
ก็ดูเอาเอง
ดูเอาเองครับตามชอบตามชอบ
<laughs>
พริกเกลือก็ต้องใส่เกลือ เกลือนิดหน่อย
อ๋ออย่างนี้
เนี่ยครับผมแล้วก็
<laughs> ดีเนาะ ก็ชอบตรงนี้
ใครถามบางทีเขามีคอมเมนต์เหมือนกับ ดูคนตาบอดทำ <laughs> ผม
คือคุณมองอะไรของคุณคุณมองกล้องตลอดเวลา
ใช่ใช่ อันนี้ก็โอเคแล้วนะครับโขลกหยาบๆแล้วก็ตักใส่ถ้วย
ไม่มอง
ทีนี้ต้องมองหน่อยครับต้องมองหน่อยครับ
ไม่มอง
ก็จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดของทางภาคตะวันออก
ครับ
แล้วก็จะใส่ น้ำปลา
โอ้
น้ำปลานี่ก็3 ช้อน
เยอะนะ
แล้วก็มะนาว 2 ช้อน
สอง
ถ้าใส่เท่ากันก็จะ
อร่อย
เปรี้ยวนะครับ
อ๋อ
น้ำตาลก็ตามชอบ
โอเค
อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มพริกเกลือนี่ก็ถ้าเป็นทาง ภาคตะวันออกเนี่ยเขาจะมีกันทุกบ้าน
ครับเพราะว่าเขามีซีฟู้ดเขาอยู่ติดทะเลเขาเลยหาซีฟู้ดกินได้เรื่อย
แล้วเขาก็ ใช่ อันนี้ก็ จิ้มผักจิ้มหมูอะไรก็ได้ครับผม
อ๋อ
แค่นี้ก็ อร่อยแล้ว ในตู่ก็ลองชิมกับ หมึกกับกุ้งได้
เสร็จแล้วเหรอ
ยังครับยังครับอันนี้เป็นน้ำจิ้มครับจิ้มได้นะครับจิ้มได้แล้ว
อ๋อยังใช่ไหมยัง อ๋อหมายความว่าถ้าเราจะลองกินกับ
ได้ครับได้เลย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 ครับได้เลยครับ
อาหารทะเล เอาปลาหมึกแล้วกัน ลองชิมดูนะครับ แต่คุณใส่พริกเยอะผมว่ามันต้องเผ็ดอ่ะ
เป็นไงครับเป็นไงครับ
เดี๋ยวสิครับ
อ๋อเดี๋ยว เป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงครับ
เค็มครับ
เรื่องไม่ใช่ครับ อันนี้มะนาว
คือ
น้ำปลาช้อนใหญ่ครับผม มะนาวช้อนเล็ก
อ๋อ โอ้โห มันทำไมไม่ช้อนมาตรฐานเดียวกันวะ นี่ไง โอ้ ไฟอ่อนใช่ไหมไฟอ่อน
ใส่ไปก่อนครับผม เดี๋ยวเราก็จะ เริ่มทำกันเลยนะครับ
ครับ
ตอนแรกก็ต้องใส่น้ำมันก่อน ก็ จริงๆแล้วเขาเอาไปคลุกกับข้าวเนี่ยก็อร่อยแล้วเขาไปข้าวคลุกพริกเกลือ
อ๋อ ในเมนูดั้งเดิมเขาอ่ะเขาไม่ได้ผัดใช่ไหม
ไม่ได้ผัดครับผม
เขาเอาไอ้เนี่ยราดลงไปในข้าวเลยเสร็จเลย
เขาไปคลุกกับข้าวแล้วก็ใส่อาหารทะเลครับผม
อ๋อ อันนี้ใช้น้ำมันน้อย
น้ำมันน้อยครับผม แล้วก็กระเทียมสับ นะครับผัดให้หอม ใส่ข้าว ใส่หมดเลยไปเลย หนึ่งครับผม แล้วก็จะใส่ พริกเกลือของเราลงไป ต้องแบบจี๊ดจ๊าดนะครับแล้วก็ อาหารทะเลก็
ปู
ปูครับปูนึ่งใส่เลย ผมเองครับใส่เยอะ ใส่ไป กุ้งตัวโตใส่ไป เสร็จแล้วก็ผัดต่อ เราก็จะมาผัดเนี่ยให้หอมกลิ่นกระทะ
ครับ
โอเคครับผมพอละ จัดใส่จาน ก็ถ้า เผ็ดไม่พอก็เราก็จะจี๊ดจ๊าดไม่พอเราก็จะมีน้ำจิ้มเพิ่มครับผม
เผื่อสำหรับใครอยากเพิ่มเดี๋ยว
ข้าวผัดพริกเกลือ
คุณไม่มีแต่งเติมอะไรเลย
ต้องเลี้ยงนิดหน่อย ผมนึกว่าจะรีบ นี่ปกติก็ถ้าอยู่บ้านก็จะมีแตงกวาผักชีตกแต่งอีกทีหนึ่งครับผม
ครับ
ประมาณนี้ครับผม
ครับ แหมน่ากินจังเลยอ่ะ
ข้าวผัดพริกเกลือพร้อมขึ้นโต๊ะ
เอาผมขอลองชิมเลยนะ เอาแต่ข้าวก่อนแล้วกันนะ เฮ้ยไม่ได้ปูด้วย
เนี่ยมีปูครับ
อร่อยแล้วไม่เผ็ดมากด้วย
มันจะเป็นรสชาติที่มันแปลกใหม่ที่ว่ามันไม่เหมือนข้าวผัดทั่วไปที่เรากิน
อร่อย ใช่ เพียงแต่ว่าสีมันอาจจะดูไม่แบบ ปี๊ดป๊าดแบบเพราะมันแบบขาวๆโพลนๆมีกุ้งแดงๆหน่อย
ใช่ครับ ถ้าจะเป็นใส่พริกเยอะก็เดี๋ยวจะเผ็ดเกินอีก
ใช่ครับระหว่างที่คุณนำเสนอเมนูต่างๆเนี่ยมีข้อชื่นชมที่ผู้คนบอกว่าเฮ้ยอย่างหนึ่งที่ชอบมากคือคุณบอกหมดทุกอย่างเลยด้วยความตั้งใจแบบไหนครับ
เรามีความรู้เราก็ถ่ายทอดไปครับผมถ้าเราไม่บอกไปนี่เขาก็ บางทีไอ้ความรู้ของเราเนี่ยมันก็จะตายไปกับเรา
อ๋อ
อีกอย่างหนึ่งก็เป็นการ ขี้เกียจตอบคอมเมนต์
อืม
แต่นี้เป็นยังไงครับอะไรอย่างเงี้ยผมก็
อืม อ๋อถ้าเราบอกไม่หมดมันจะมีคำถามมาอีกเยอะ
ใช่ครับใช่ครับผมก็เลยหมดเลย
นอกจากได้ทำคลิปแล้วการทำอาหารได้ให้อะไรกับชีวิตคุณบ้างครับ
ได้ เป็นการ เขาเรียกว่า ปฏิสนธิปฏิสัมพันธ์กับ
ปฏิสันถาน
จะได้มีกิจกรรมร่วมกันกับครอบครัว
มันเป็นกิจกรรมที่ได้ทำร่วมกันทุกคน
ครับ
ลูกมาช่วยหั่นหมูหั่นผักอะไรอย่างนี้ก็ได้
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็เนี่ยครับก็มีเอามาถ่ายกล้องถ่ายคลิปให้ผมหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าใครยังไม่เคยลองทำอาหารกินในครอบครัวหรือลองทำเล่นๆกับเพื่อนก็ได้กินกันมันทำให้ชีวิต มีความสัมพันธ์กันได้ดี
ใช่ครับ
มีความรู้มีทุกอย่างซ่อนอยู่ในอาหารด้วย
ครับผม
สุดท้ายครับคนที่ทำอาหารควรจะมีคุณสมบัติอะไรเป็นพิเศษครับ
คนที่ทำอาหารก็ต้องมีความอดทน อดทนมากๆเพราะว่าบางทีทำไม่อร่อยเลิกดีกว่า
อืม
ไม่เอาหรือว่าบางทีก็ส่งมาให้ผมดูเงี้ยไม่สวยเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็บอกว่าส่วนใหญ่ผมก็
อืม
จะชมเขาไปก่อนดีครับสวยมาแล้วสวยแล้ว
อืมให้กำลังใจ
อย่างเงี้ย ครับผมแล้วก็ฝึกทำบ่อยๆ
อืม
ผมก็ ไม่ได้อร่อยทุกจานเหมือนกันครับผมก็ต้องหัดทำ
อืม อาหารเป็นทักษะชนิดหนึ่งที่ฝึกได้
ครับผม
ไม่จำเป็นว่าต้องเกิดมาแล้วมีลิ้นพิเศษมีจมูกพิเศษที่ได้กลิ่น ดีเป็นพิเศษหรืออะไรวิธีเริ่มฝึกง่ายๆก็ดูในคลิปเขาแหละครับ
ครับผม
เป็นเมนูที่ไม่ยากมากเกินไป
ใช่
แล้วเมื่อเก่งท่านก็จะพัฒนาให้มันเป็นพิสดารกว่านั้นก็ได้
ครับ
นะครับวันนี้ในช่วงเวลาที่ประเทศไทยมีการอยู่บ้านมากขึ้นกว่าเดิมเจาะใจก็หวังว่านี่จะเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่ฝากไว้ให้กับทุกบ้านนะครับจะได้มีความสุขมากขึ้นกว่าเดิมแม้จะอยู่บ้านหลังเดิมแต่มันมีความสุขมากขึ้นกว่าเดิมได้
ครับผม
ขอบคุณคุณโหน่งมากนะครับขอบคุณครับ
ครับครับผมครับผมครับครับ